ครับเต่าทอง ชาแนล วันนะครับอันนี้เต่าทองมาดูนะครับ โอ้โหอันนี้เป็นหมูยอ ลูกชิ้นกับหมูยอ
หมูยอหมูยอลูกชิ้นกับหมูยอ
FC ที่ไหนเนาะเนี่ยครับเมื่อกี้พี่กีบอก
มะขามเปียก
FC ที่ไหนนะครับเมื่อกี้
FC แม่น้อยนะคะแม่น้อยแม่น้อยเด้
อ๋อ FC แม่น้อย
โอ้ถึงกับ
อ
นะครับเนี่ย
มืออาชีพเลยจับลูกชิ้นนะคะ
FC แม่น้อยนำหมูยอรสอร่อยนะครับมาแจกนะครับ
โอ้โห โอ้โหเซียนครับเซียน โอ้โหเซียนครับ
มาแจกพี่น้องยูทูบเบอร์แล้วก็เพื่อนๆที่นี่นะฮะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เอามาให้น้องมนน้องโอมนะคะ
โอ้น่าทานมากเลยครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ปู่กับย่านะคะ4
ใส่คนละถ้วยดีกว่า
คน
ใส่คนละถ้วยดีกว่า
ฝากพี่แอนเด้อฝากพี่แอนเป็นคนจัดการให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะแยกน้ำจิ้มไปให้นะคะ นะคะ
มันก็มีแนวกิน
เห็นแล้วน่าทานมากเลยนะครับ
ไว้
เป็นน้ำใจจาก FC แม่น้อยนะครับที่ท่าน
นะคะ
ทำเป็นโรงทานแจกพี่น้องยูทูบเบอร์แล้วก็
อันนี้นะคะเป็นของ
ตลาดร้านค้าที่อยู่ข้างเคียงนะครับ
ปู่กับย่าน้องมนน้องโอมนะคะจ้ะเดี๋ยวเราจะแยกน้ำจิ้มไปนะ
อันนี้แม่หวังก็มารับด้วยนะครับ
จ้า
ลมเย็น
จะไม่ต้องเกรงใจเด้อครับสองถังนะกินนะ
โอ้
เยอะแยะเนาะ
ลูกชิ้น 2 ถังนะครับ แต่หมูยอน่าอร่อยเนาะ <laughs> หมูยอนี่ดู น่าทาน
หมูยอก็ของเราทำเอง
ไอ้นี่แค่ส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้แค่ส่วนหนึ่งเองนะคะ
กินได้ทั้งคืนทั้ง
ได้เบิดมือ
เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปนะครับ
นะคะเดี๋ยวเอาไปเพิ่มนะคะเอาไปเพิ่ม ให้ นี่นะ FC นะ นะคะ
FC แม่น้อยนะครับเป็นเจ้าภาพ หมูยอกับลูกชิ้นให้กับยูทูบเบอร์แล้วก็พี่น้องร้านค้าข้างเคียงนะครับ
น้ำก็หยิบได้ตลอดนะจ๊ะหยิบทานได้นะคะอยากทานร้อนทานเย็นสั่งได้เด้อ
ไปแล้วนะคะ FC เอาไปแล้วนะ
เอาน้ำก่อนเอาน้ำไปให้อันทุกคนเนี่ย
หยิบเลย บายเลย
เราไปข้างล่างนะครับ
เอารองเท้าแตะไหมให้ก็ได้ เอาให้รองเท้าแตะ ตอนนี้บีบกาแฟออกยัง บีบแล้วมันมีกระปายของปลาเลยแหละ
ลืมสั่งข้าว
ใช่
กินแค่ข้าวแล้วนี่
สุกแล้วมันสุกคนนั่นแหละมาถึงแล้วมันหอน สุกอยู่แล้วอันนี้พวกนี้นะ
กินรอก่อนเด้อจะได้มีแรงนะจ๊ะ
ให้อิ่มเลย
ย่าบอกว่าขอนมเย็นสองแก้ว
นมเย็นสองครับ
จ้า ย่าพาบอกว่าขอนะขอพิกินะคะ
ครับ
นมเย็นสองแก้วค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
นะคะ เมื่อกี้เอาไปให้ในบ้านแล้วนะคะ มีย่ามี ปู่นะคะ แล้วก็มี น้องโอมนะคะ
นับมาเลยพี่ใครอยากได้อะไร
แล้วก็ มีน้องมนนะคะจ้ะ
ตาชาญเมื่อเลยบอก
แล้วน้องให้เอาให้น้องโอมด้วยก็ได้ ไม่รู้น้องโอมกินอะไร
โอมชอบกินชามะนาว
โอเค อ่ะชามะนาวมา จ้าจ้าโอเคค่ะนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ
มีเป็นอะไรนะพี่แอน
ฮะ
ชาเขียวเออนมเย็น
ย่าพาเอานมเย็นสองแก้ว
เย็นสองแก้ว
แล้วก็ของน้องโอมเอาที่เหมือนพี่กีพูดนะคะเหมือนพี่นิวนะ
ได้ได้
จ้ะนี่ค่ะก็ขอบคุณนะคะแม่น้อยนะคะ ที่ ได้เลี้ยงยูทูบเบอร์นะคะ มีลูกชิ้น นะคะลูกชิ้นนึ่งนะคะมีหมูยอจากร้านคุณกีเองนะคะ
แต่ยัง
กับยูทูบเบอร์นะคะเป็นการแบบกินแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ
ยางมาตั้งหนาบ่ไม่มีพยาน
นี่ค่ะขอให้แม่น้อยมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วยังไม่พอค่ะเลี้ยงน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะเลี้ยงน้ำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม
นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแม่น้อยขอให้แม่น้อยมีความสุขความเจริญนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเนาะ
อันนี้ เราก็มารับแล้วนะครับเดี๋ยว
นะคะ ชีวิตนะคะ
ไปที่ร้านกันนะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ที่ นี่ค่ะยูทูบเบอร์ต่างก็มีความรู้สึกว่า เป็นไงคะรู้สึกเป็นไงบ้าง
นี่แห้งเมื่อลูกร้านเอ้ย
มีความรู้สึกไงบ้างคะ
อ่า มีความรู้สึกดีมากเลยค่ะพี่นี
ค่ะ
พูดไม่เป็น
พูดไม่เป็นนะคะนะคะ พี่เต่าทองมีความรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ป้อนมาเจ้าเป็นโดนแล้วป้อน
ก็ดีใจยังมีคนใจบุญนะครับ
โอ้
คือเป็นทานน้ำใจครับเราก็ได้บุญ
จ้ะ
นมเย็นเลยสองแก้ว
และอิ่มท้องด้วยเนาะได้บุญและอิ่มท้องนะคะขอบคุณมากค่ะโอเคนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
พูดไม่ถูกเขา
อันนี้พี่แอน
จ้าจ้า
มีนมเย็นสองแล้วก็เป็นชามะนาวของโอม
จ้า ลูกได้ยืนเข้าเรียนแล้วบอได้แล้วค่ะ ลูกเรียนแล้วค่ะโรงเรียนม.1โรงเรียนกกตูมค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งป้าแตนให้ไปติดต่อกศนค่ะกศนนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวสอบถามอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องแอนเอาน้ำมาให้ย่าพากับปู่ก่อนนะคะ เพราะย่าพาจะ ดื่มนมเย็นนะคะ แล้วก็ เอาไปให้น้องโอมค่ะ แต่น้องมนไม่ให้กินนะคะ เพราะว่าน้องมนรู้สึกว่าตัวอุ่นๆนะคะ
ย่างละเพชร
ให้กินโจ๊กไปแล้วนะคะ ซื้อโจ๊กให้กินไปแล้ว แล้วก็ให้กินยาแล้วนะคะ
ย่างละเพชร
น้องมนจะไม่ให้กินน้ำแข็งนะคะ
เอาไป เอาไปที่ไหนก็ได้ เอา ย่างละเพชรเนาะ
ค่ะเมื่อกี้ก็เอาลูกชิ้นเอาหมูยอนะคะ ไปให้แล้วนะคะ ในบ้านนะคะ เอาไปให้แล้วนะคะย่าก็รับไว้แล้วนะคะเมื่อกี้เนาะ
จะมาเอานะน้ำ
เดี๋ยวน้องแอนจะเอาน้ำนะคะ น้องแอนจะเอาน้ำเอาไปให้ลูกสาวด้วยนะจ้าจ้าจ้า นะคะ เดี๋ยวน้องแอนก็จะเอาไปให้ลูกสาวด้วยนะคะ จ้าเดี๋ยวน้องแอนจะเอาน้ำไปให้ย่าก่อนนะคะน้องแอนจะตั้งกล้องตรงนี้นะ
ยอดลูกชิ้น
เอาเลย
เธอเอาอันไหนเสียบเอาเพื่อมันเลยนะครับ
มันหอมมันไฟ ไฟลูกมันเจ้า
เยี่ยม
นี่นะคะก็เป็น นมเย็นนะคะของปู่พองย่าพานะคะ เดี๋ยวมีของน้ำมนต์ค่ะเดี๋ยวรอของโอ้น้องโอมนิดหนึ่งค่ะนะคะนี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะบางภาพบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
โอ้ยปล่อยให้ว่าเขาจะเป็นอะไรก็
เนี่ยค่ะ
ใจใครใจมันเอ้าอย่าไปบังคับใจเขา ถ้าเขาคิดว่ามันเกินก็เกิน
ไม่น้อย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
อยู่ประเทศไทยนะครับ
เอาชามะนาวมาแล้ว
ชามะนาวได้แล้วแม่ของแม่
ชามะนาวได้เด้อน้องนิวเด้อ
ไปแล้วนะคะเดี๋ยวน้องแอนจะเอาไปให้น้องโอม น้องย่าพาแล้วก็มีปู่ผ่องนะคะ
จ้าจ้า
จ้ะ เดี๋ยวน้องแอนเมื่อกี้เอาลูกชิ้นไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะจ้ะไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะ นี่ค่ะลูกบุฟเฟ่
นมเย็นชามะนาวนิวทำไล่ออกมาเลยนมเย็นชามะนาว
ชามะนาวให้ใครเนาะสั่งให้ เขาเป็นผัก เออ หนูนา
หนูนาเอาไปอะไร ครับผมเอาไปได้ครับกาแฟ แต่เพิ่นได้กินไม่อั้นครับ แต่เพิ่นมาเอาแล้วถึงนะ
ไปเรื่องไหนน้องหนูนา
มาเอาแล้ว
เอาไปให้แล้วบอก
แจกฟรีครับ ครับ
ชามะนาวหนูนาไปให้ค่อยหน่อย
ใส่ถ้วยโฟม
ไม่ได้เอาไปให้เอาไปให้หนูนะ
ไหม
ค่อยเอาไปให้นะตอนนั้นน่ะ
โอ้ เจ้าไปให้หนูนาชามะนาวด้วย
เออ
สั่งไหมสั่งไหมสั่งไหมผมเป็นอย่าง
โอ
อันกาแฟ
้
ไปให้นะครับแม่หนิงนะมาเอานมเย็น
เออเอาค่อยใหม่ชามะนาว
ไม่ได้กินทุกคน
กินทุกคนโอ้ทำไมเย็นเย็น
เดี๋ยวเอาแป๊บหนึ่งครับ
เนาะ
มันมีทันรอบ
ค่อยไม่มีคนเฝ้าร้านไว้
มีเมิร์ดแม่มีเมิร์ดเดี๋ยว
เอาไปให้เนี่ยเลย
เอาเลิกไปเถอะ
ฮะ
ชามะนาวไปช่างตั้ง2 ชั่วโมงแล้ว
บ่เวอร์เวอร์เวอร์เห็นถือไปได้
ว่าหนูนาว่าจะไปให้ก็
น่าเอาไปแล้วไปเลย
ถ้าถือไปตั้งไว้ว่าหันอยู่ได้สอง
ใส่มา2 ชั่วโมงเลยนี่ว่าใจเย็นแน่ ก็มีไปสร้างอยู่
ตรงนี้มันราคาเป็น
แค่เพื่อนที่แรกนะ
ใครอะ ไหนเน็ตไหนเน็ตไปไหนนี่ไง ของแม่อะ นู่นน่ะแม่ นั่นไง ทรมานเลยอยู่เนี่ย ทำไมเน็ตน่ะ
นมเย็น
นี่
เย็น
เนี่ยมาตักเอาลูก ตรงฟางเด็กๆมาจีบเอาเร็วนี่
ยังเหมือนกันที่เราใส่
อ๋อที่มาใส่โอเค
ได้เลยนะคะอยากทานน้ำสั่งได้เลย
โอ้โหน้ำลายฉัน
ชุดละ10 แก้ว
โอเคค่ะอันนี้ก็น้องแอนก็เอาไปให้น้ำไปให้ย่านะคะ
ก็อยากให้หมดอย่างนี้แหละกินกินเฉยๆเนี่ยแหละก็หมดแล้ว
สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลเขาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมแล้วกด ติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ